สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปพาวัวกลับบ้าน มาดูกันว่า วัวเราจะไปกับเราหรือไม่ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ในการเลี้ยงวัวเช่นกันค่ะ ทุกคนคงจะงงเหรอเนาะว่า เอ๊ะ คลิปอะไร ทำไมถึงเลี้ยงวัว ทำไมต้องไปถ่ายวัว คือเรื่องมันมีอยู่ว่า จากโควิดมา เป็นเวลาหลายเดือนเนาะ เราก็ไม่ได้ทำงาน เราก็เลยต้อง เลี้ยงวัว เนี่ยค่ะ พื้นที่เห็นไหม ไหนล่ะวัวใช่ไหมกำลังคิดอยู่ใช่ไหมล่ะ วัวเราน่ะ เดี๋ยวเราจะเสกให้นะ ปิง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 นี่คือป่า ที่เราเอาวัวมาผูก กว่าจะขึ้นกว่าจะลงได้ นี่เคยประสบอุบัติเหตุในการลื่นไถลแล้วนะคะ วัวข้าอยู่ไหน หนูสีนวล สีนวลแตงโม แตงโมอยู่ไหนลูก สีนวล โอ๊ยทำไมเชือกพันอย่างนี้ ใครทำเธอ อีแตงโมแน่เลย เดี๋ยวแม่เอาเชือกออกให้สีนวล แป๊บนึงนะ ดูสิ มือใหม่ในการเลี้ยงวัว วัวเชือกพัน วัวหงุดหงิดนะเนี่ย แล้วไม่ยอมกลับนะคะ วัวน้อย วัวไม่น้อยนะเนี่ย วัวใหญ่นะเนี่ย ดื้อ แม่กับลูกนี่ดื้อพอกัน แม่ชื่อสีนวล ลูกชื่อ แตงโม อันนั้นชื่ออะไร
ไอเดอร์
ชื่อไอเดอร์อันนั้นก็เป็นเด็กเลี้ยงวัวนะคะ เด็กเลี้ยงวัวอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ
หรือว่าไอเดอร์
<laughs> ไอ้นี่ก็ดื้อ อันนี้ก็ไอ้ดื้อเหมือนกันนะคะ ดื้อสุดๆค่ะ เพศเมียนะคะ เพศเมีย ดื้อบรรลือโลก อันนี้เป็นคุณยายแดงเรียบร้อยนะคะ มีลูกมาแล้วกี่คอกนะ3คอก ในท้องเป็นคอกที่4นะคะ และแล้วเราก็มาถึงคอกสักที ตัวนี้ต้องอยู่ข้างนอกก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำคอกนะคะ 2ตัวนั้นเข้าคอกไปแล้ว แม่ลูก สีนวลกับแตงโม กินฟางอย่างอร่อยอร่อย ขอปิด คลิป